แม่มีปรับใบมีดด้วยพี่น้องโอ้มาตรฐานครับโอ้โห โอ้แน่นอนแน่นอนครับปรับได้หลายระบบพี่น้องนี่ โอ้สุดจัดครับ มีระบบเอียงใบมีดได้นะปาดสลูปอย่างนี้ ทำได้หมดครับ โอ้ใหญ่สะใจแท้